ณเดชน์เฉลยแล้ววันเกิดญาญ่าปีนี้ให้ของขวัญพิเศษอะไรที่ถูกใจที่สุด วันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นพระเอกซุปตาร์หนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ เริ่มต้นเข้าวัยเลข 3 แล้วครับ งานนี้ก็บรรดาแฟนๆและเพื่อนๆนั้นคนบันเทิงต่างแห่อวยพรกันมากมาย เช่นเดียวกับหวานใจคนสวยอย่างญาญ่าอุรัสยาที่ปีนี้จัดรูปคู่สุดฟิน พร้อมคำอวยพรสุดหวานว่า Happy Birthday 3O นะคะ Berrykins และวิดีโอคอลมา Happy Birthday หวานใจสุดหล่ออีกด้วย ขณะที่ณเดชน์เข้ามาคอมเมนต์ว่า Hey baby thank you again นะ again ล่าสุดหนุ่มณเดชน์นั้นได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook เพจณเรา ขณะที่ออกทริปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนนั้นแฟนคลับเข้ามาถามถึงของขวัญปีใหม่ของที่สาวญาญ่ามีอะไรให้เป็นพิเศษหรือเปล่า งานนี้พี่แบรี่สุดหล่อก็ตอบกลับแบบเขินๆว่า ญาญ่าให้ที่บดกาแฟเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งก็เป็นอีกชิ้นที่สำคัญที่ถูกใจเจ้าตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ